มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่ต้องเดาแล้วนะ ให้มาแล้วครั้งแรก เลขแม่น้ำหนึ่ง เรียกได้ว่ามาไวทันใจจริงๆนะคะสำหรับเลขแม่น้ำหนึ่ง หลังจากที่เจ้าตัวไปแจ้งความเอาผิดที่เว็บที่ใช้รูปแอบอ้าง และไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะ แถมยังเขียนเลขให้กับคุณหนุ่มอีกด้วย แต่คุณหนุ่มยังไม่เผยเลขดังกล่าวว่าเป็นเลขอะไร แต่ก็มีชาวโซเชียลแกะจากการเขียนว่าเป็นเลขอะไรนะคะ ต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะ ล่าสุดหลุดมาแล้วค่ะ แม่น้ำหนึ่งให้แล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด็ดมาแรงเลขดังสลากห้าภาค และขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ